ครับ สวัสดีครับ ตอนนี้นะครับ ผมก็อยู่บ้านเจ๊แดงเนาะครับ มาตามแนวทางของแม่แดงนะครับ ว่าเพิ่นได้ตัวใดเนาะ เพิ่นเด่นตัวใด แล้วเพิ่นซื้อตัวใด มารับชมรับฟังไปพร้อมกันครับ ว่าเพิ่นสิเฮ็ดหยังอยู่เนาะครับ มาแต่เช้านะครับ เช้าวันที่ 1 กรกฎาคม 65 นะครับ มาถึงบ้านนะครับ อ๋อ คุณนะครับ เพิ่นกำลังเฮ็ดกับข้าวพอดีนะครับ ครับ สวัสดีครับแม่ ดีครับ
สวัสดีจ้า
กำลังเฮ็ดหยังน้อแม่
ทอดปลาทู
โอ้ ทอดปลาทู
เลี้ยงคนดำนา
อ๋อ มื้อนี้ดำนาบ่ครับ
ดำนา เขาเจ้าเหมา มาเหมา ไร่ละ 1,700 1,800 เห็นไหม
อ๋อ ครับ
เลยสิหาข้าวเลี้ยงให้เจ้า
เอาเหมานี่ต้องเลี้ยงกับข้าวพร้อมบ่ครับ
ก็เลี้ยงให้เจ้าซื่อๆ
เอาบ่
น้ำใจเฮา
อ๋อ ครับ
บ่เลี้ยงทงบ่เลี้ยงก็ได้ แต่ว่าเจ้าก็ประเพณีก็ตำบักหุ่งให้เขาเจ้า
ครับ
เจ้าห่อมากินเอง อันนี้เฮาก็มีน้ำใจ
อ๋อ ครับ
ให้เขาเจ้ากิน
มื้อนี้
ต้มเนื้อ
ครับ
มีทอดปลาทู ตำบักหุ่ง แล้วก็ห้าวหากินก็น้ำเย็นกาแฟไปจั่งซั่น เลี้ยง เออเนาะ
ครับ
เลี้ยงเขาเจ้าไป ว่าจั่งใดล่ะ
เอา มื้อนี้มาตามโค้งสุดท้ายและท้ายสุดเลยครับ วันที่ 1 กรกฎาคม
มาแต่มื้อคืนนี่เนาะ อ๋อ ครับ เขาเจ้าได้ไปซื้อไปนอนฝัน
ครับ
เลขแม่นั่นซื้อหลายโต ซื้อหลายอาจารย์ วันนี้ถ้าซื้อโตเดียวก็ 1 ใน 100 เนาะ
ครับ
เฮาอาจารย์ใดดีในการซื้อเลขเนาะ
ครับ
อาจารย์ใดดี เฮาก็เบิ่งไว้ อาจารย์ใดแม่น เฮาก็เบิ่งไว้จักสองสามอาจารย์ บัดนี้เฮาก็มาเบิ่งกันว่าเลขมันมาตรงกันบ่ ในการซื้อเลขตรงกันบ่ อันนี้ถ้าตรงกันเฮาก็ซื้อหนักๆ ถ้าบ่ตรงกันก็ตามใจเฮาชอบ เฮาสิซื้อตัวใด
ครับ
อันนี้แม่มองนั่นซื้อหลายตัวเด้ เป็น 10 เป็น 20 ตัวพุ้นล่ะ
ตัวแม่มักมีอยู่แม่นบ่ครับ
ตัวแม่มักที่สุดที่ซื้อหนักก็มี แต่ก็บ่หนักปานใดดอก แต่ว่าซื้อมาล้านจานจาน แต่ว่าตัวที่หนักก็คือ 06 08
06 นี่ของ
06
ของ
08
ปอเปียะบ่ครับ แม่นบ่
แม่น ปอเปียะ
ปอเปียะ
มักบ่มักก็ต้องซื้อ
ครับ
ไว้ 08 06 ที่ตัวหนักน่ะ 08 06 38 98 97
ครับ
อีก มันมีอีกอยู่นี่ มี 65 มี 93 อยู่เด้ มีหลายตัวอยู่ ถ้าจะพูดถึง แต่เอาตัวที่หนักอีหลี มักอีหลีก็คือว่าให้ 38
38 นะครับ
38 98 ตัวที่หนัก
ครับ
แล้วนอกนั้นก็มีหลายตัวอยู่เด้ แต่ว่าตัวคิดว่ามันสิออกนี่ก็คือ 38 98 97 อีกตัวหนึ่งค่ะ ข้างล่างนี่ ข้างบนมา 8 ข้างล่างมา 0 แต่ว่าเฮาก็ซื้อบนล่างไว้ ซื้อลอตเตอรี่ไว้จ้ะ อยู่ในกระจาดนั่นเด้ กระจาดหม่องกาแฟอยู่นั่นแหละลูก ล่ะ คิดว่าข้างล่างจะมาศูนย์คือเขาเจ้า
โอ้ แม่น
ถ้ามันหนีจากศูนย์มันสิมา
แม่น
ถ้ามันหนีจาก จ้า ถ้ามันหนีจากศูนย์มันสิมา คิดว่า 98
ครับ
97 เออ
ว่าศูนย์มาแฮงเนาะครับเนาะ
ถ้าหนีจากศูนย์คิดว่าต้องมาเก้า
ถ้าหนีจากศูนย์นี่มาเก้า มาแปด มา 98 ครับ
97 97 98 นี่
97 98
แม่นครับ 38 อีกตัวหนึ่งเนี่ยสิเป็นบนเป็นล่าง
นะครับ แต่ว่าเนี่ยแม่เน้นไปที่ 38 เนาะครับ แม่นบ่
แม่น ที่ 38 38 98
ครับ
08 81 81 ก็อย่าพลาดเด้อ
หาซื้อได้บ่ล่ะแม่
ก็ตามเลขดังนั่นล่ะ
18 เนาะ บ่
แม่ปิดกดเอาเบิดละมั้ง
บ่ แม่นอยู่
แต่เลขออกจากเฮามันก็เลขออกจากอันยูทูบเบอร์เนาะ
ครับ
คันเฮาพลาดจังใดเฮาก็ซื้อไว้ก่อนหมู่ตัว
แม่นอยู่ครับ
เจ๊แดงคือซื้อได้ เห็นว่าซื้อได้ตัวได้มาแล้วก็
เหมา
ได้มาก็ซื้อเลยนะ คันเฮาออกคลิปไปนี่ มันจะดัง มันจะอั้นนั่นนี่เลย
ครับ
เฮาก็ต้องซื้อไว้ เออ
นี่ล่ะ งามๆ เลยนะครับเนาะ
ตัว
โอ้ ถอดงามเลย เหลืองให้
นั่น อันนี้
อ้าว พ่อ สูตรเลขดับ นี่บ่
ของเซียนไชยาซื้อหลักสามหลักสี่เด้อ
บ่
เพิ่นดับแปด เฮาซื้อแปด
อ้าว
เซียนไชยาดับแปด แต่ว่าเฮาซื้อแปด
หลักบนดับแปดสิครับ
มันอาจจะมาล่างก็ได้
มาล่างก็ได้แม่นบ่ครับ
08 38 98 นี่อาจจะมาล่างได้เด้อ
ครับ
เนาะ แต่ว่าเลขเซียนไชยานั่นสามกับสี่ ติดสามติดสี่ แต่ว่า ว่า 65 แม่ก็ซื้อไว้อยู่
แม่นอยู่
ตัวใด ดับแปด
แต่ว่าหลักร้อยบ่รับประกันเด้
อ๋อ หลักร้อยบ่รับประกัน
เออ เพราะว่าสิดับแต่หลักร้อยหลักสิบ
โอ้ย ตัวเฮาซื้อ 068 ซื้อ 68 58 ไอ้ 58 บ่ค่อยได้ซื้อดอก ซื้อ 08 นี่ล่ะ 68 นี่ล่ะ
ครับ
78 นี่ล่ะ เออ ก็ออกมาเลขดังๆ แม่นเบิด แม่นเลขเจ๊แดงเบิด ดังๆ ที่ซื้อบ่ได้แม่นเบิด เจ๊แดงซื้อเบิด
แม่นอยู่ครับ
แต่ว่าความที่ชอบน่ะ น่าจะมา 38 98
ครับ
เพราะว่างวดก่อนมันมา 35 กับ 92
ครับ
เออ มันเลยออก 92 ตรงๆ เลยมื้อสุดท้ายนะ เดี๋ยวมื้อนี้สิกันอีกทีหนึ่ง เซียน งวดก่อนเซียนไชยาห้าม ถ้าบ่ห้ามแม่ถืกหลาย เดือนสกาวก็ห้าม แม่สิซื้อเลขลาวนะ เดือนสกาวห้าม ก็เลยบ่ได้ซ้ำ เขาก็ถืกตั้งหลายหมื่น เลขลาวบัดนี้ เลขใหญ่อีก สิไปซื้อ เซียนไชยาก็ห้าม อันนี้ก็มี
เดี๋ยวจะไปเช็ดใส่โซฟา
บ่ถืกหลาย
เป็นมันๆ หาผ้าจุ่มน้ำไปเช็ดไป
ไม่เอาพ่อ
เดี๋ยวยังไปเช็ดใส่โซฟา บ่ เป็นมันๆ เดี๋ยวยังอยากอยู่
38 กับ 98 นี่ ลองเบิ่ง
อันนี้คือบ่เอาคือหมู่ดอก แบบว่าไปแปดข้างบนนี่ มันไม่เคยบอกไผข้างบน ที่วิ่งนี่ 5 กับ 0
ข้างบนวิ่ง 5 กับ 0 โอ้ จับคู่เลยพ่อ
ตัวที่มักที่สุดคือ 35
35 บนบ่
บน
บน ตัวเดียวแล้วพ่อ
ตัวเดียวละ
บ่ต้องกลับเลยบ่
บ่แล้ว
เออ พ่อบ่ค่อยกลับปานใดเนาะพ่อ ตรงๆ เลย
แม่ว่า 5 บ่มา
อ้าว แม่ว่า 5 บ่มา
ตามมา ยังว่าเบิ่ง 5 กับ 0 เนี่ย เลขวิ่งข้างบนที่บอกว่าสู่ฟัง ข้างล่างบ่ ข้างล่างมาเนี่ย ให้ตัวเดียว 20 ให้แค่นี้
โอ้
ฟังไปเลย
20 คือซื้อหลายแท้ ใกล้ยายอยู่นี่
นี่ครับ
ใกล้ยายอยู่นี่ 20 บน
ล่างบ่ได้ซื้อครับ
เดี๋ยวสิเบิ่งเลย เลขเซียนไชยาซื้อ ท้ายสิใกล้ เลขเซียนไชยาซื้อ 20 15 16 33 35 36 63 66 43 45 46 65 แล้วก็สินะ 8 หลักร้อย เพิ่นเอา 8 หลักร้อยหมด
ครับ
816 835 863 ข้างล่าง 20
35 คือ 53 นี่จำบ่ได้ ที่นี่ล่ะ
35 36 ของเจ้า แต่ว่า 53 จะบ่กลับ
เออ นั่นล่ะ มันสิอยู่นี่ล่ะ
บ่กลับ ข้างล่างเพิ่นซื้อ 40 80 คือกันเด้นะ
ตัวรองซื่อๆ ตัวที่เด่นคือที่สุดที่มั่นใจ
20 00 06 โอ้
ตัวที่มั่นใจที่สุดเนี่ย
ครับ
ก็คือส่วน 20 ล่าง
20 ล่างตัวเดียว
เออ 20 ล่าง ซื้ออยู่นี่มัน
ครับ
บนก็ซื้อกันไว้ซื้อเล่นนี่ ซื้อกันไว้ ซื้อให้นี่ได้
ครับ
ซื้อกันไว้ ประกันบ่ได้ เพราะว่าเคยบนออกล่าง เคยล่างออกบนเนี่ย ประจำตลอดเลยเนี่ย เงินได้วะเนี่ย
โอ้ย
บนนี่พ่อเน้นไปที่ 35
35
ตัวเดียว
835 ฟันเข้าไป
835 นะครับ
ฟันเข้าไป
ล่างไปที่ 20
20 ตัวเดียว
ครับ
ไม่ต้องคูณ ไม่ต้องทด 835
ครับผม
ฟันเข้าไป
ครับ
เพราะว่าบ่ได้รับหลักร้อยนี่บอก
เลขเจ๊แดง 38 98 นี่ละ
38 98 นะครับ
เป็นล่าง
ของ
เป็นบนเป็นล่าง
แม่แดงหรือว่าเจ๊แดงเท่านี้ครับ
38 98
นี่แหละครับ แนวทางของเจ๊แดงกับพ่อไชยานะครับ ผู้ใดมักคลิปนี้นะครับ ก็กดติดตาม กดไลค์ กดแชร์ให้ขวัญฟ้าพาโชคนี้นะครับเด้อ คลิปนี้ก็สวัสดีครับ
แล้วรวยๆ ค่ะ
ครับผม
รวยๆ ด้วยกันนะคะ
ครับ สวัสดีครับ
ค่ะ สวัสดีค่ะ